โอ้โห
เบิ่งมาเบิ่ง กว่าพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งเห็ดก่อแดงค่ะพี่น้อง
ยังสาวจันแหลม โอ้ยออกอยู่เป็นแถว ฟ้ากลางเดินเลยเนาะสาวจันแหลม เปิด
เปิดใส่
เปิดรถ
อุ้ยดอกไหมปลาลูกบอลพี่น้อง
ขาสีชมพูนี่ ดอกแข็งงามงามเลย บุ้ยทำไมแตกมาก
งามค่ะพี่น้อง
นี่บ่สองดอกนี่บ่
โอ้ปาดค่ะ
พี่น้องมึง
เรียงกันเลย ว้าว
อุ้ย
บอย
มีแต่ขาสีชมพูด้วยพี่น้องขาแข็งดอกแข็ง ดึกใส่หินก็ไม่แตก <laughs> เห็นเนาะเพิ่นแปดออกจากบักหินพี่น้องดอกเห็ด
แตกมาก ป๊า ด บอกไปแต่อยากหัวแถบแปดนะพี่น้อง ภาษาอีหยังแปด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะคะ
ครับผม
นี่ก็เป็น วันที่
28 กันยาปี 66โดยสภาพอากาศคือเย็นๆ
พี่น้องมื้อนี้มาแต่เช้าๆเลยค่ะพี่น้อง
ครับผมอีตะเวนบอท่านได้ออกอยู่เพิ่นอยู่ไสบ่เดี๋ยวนี้
มาเข้ามาก่อนแดดนะคะเนาะพิกัดกะโยมอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเลยค่ะ
<laughs> ครับผม ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาขึ้นดอยต่ำพี่น้องดอยหมานเนาะสาวแจม
โดยมันของเฮาค่ะพี่น้องไปมื้อนี้มากับส่งมานี่
ครับผมเอาจังไดหมานเลยพี่น้อง ส่งหมานดอยหมานคือสิหมานอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้เอา
นะ
จัดการเลยพี่น้องเป็นเห็ดนกยุงเด้อพี่น้องเพิ่นจะบ่เบิดเสย
นี่ค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งนกยูง อุ้ย
ปึ๊ด
สามดอกค่ะพี่น้อง
พี่น้อง เห็ดผึ้งซาดโอ้ยนกยุง <laughs> ว่านเป็นผึ้งซาดพี่น้อง เกิดเลาะกัน เห็ดแดง ดอกงามๆมันบานสีสวยๆ พี่น้อง สองดอก นะ ต้นในหยุมแล้วตาจะแหลมอยู่ลุม เอิ่นแล้วไปพี่น้องไปหาตาจะแหลมเห็ดอีหยังบุ โอ้โห
เบิ่งมาเบิ่ง กว่าพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งเห็ดก่อแดงค่ะพี่น้อง บ๊ายบายน้ำมูได้เนาะมือนี่ หมานหมานเด้อหมานหมาน
มาต้นบายเลย
ว้าย
โอ้ เสียดายมาก
เก็บเอารถ ขึ้นทับ ดินเริ่มแห้งแล้วว่าตัวเนาะ
พี่น้องคุณ
นี่จะว่าตัวเจ้าพี่น้อง
เฮ้ย โอ้ยมีบอกสีเนาะ
ใหม่เพิ่นถม ยามฝนตก
โอ้ย
นั่นดิ เอา ไม่เห็นเลยเดี๋ยว
เปิด เอามันนะ
เพราะมันขาเพิ่นผูกเนาะ
นั่น ขาต่ำไปซื่อ
แดดแฮงเนาะ ให้หมอเว้น
ฝนถิ่มเพิ่น ฝนจักเป็นจังได๋ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ริน
เดี๋ยวก็แดดบ่แฮง
ครับผม นั่น
เห็ดเข้าไข่ จุ่มนี่เนาะ
โอ้ย อยู่ในมือ
ใหญ่ สองจุ่ม
ยังสาวจันแรม โอ้ย ออกเป็นสันเลย เออ ออกเป็นสัน ออกเป็นแถว ฟาดกลางเดิ่นเลยเนาะ สาวจันแรม เฮ้ย โอ้โห พุ่นดิ สาวจันแรม นั่น นั่น เปิด
เปิดใส่
เปิดโลด เก็บก่อน
โอ้ สวยจังเลย
เอ้า พี่น้องเนี่ย นั่น
ดอกแตกๆ จักหน่อยจ้ะ ป๊าด งามค่ะ
งามเนาะ
พุ่นนะ เอาต้น
เอ๊ะ
อยู่ในใบไม้แม่นบ่
โอ้ หนังแม่น เดี๋ยวจะคืออีกแล้ว โอ้ นี่
นี่
สิบ่เห็น นั่น
ผู้ใดเหยียบนี่
โอ้โห
โอ้ย ดอกไหม ปานลูกบอลพี่น้อง
ขาสีชมพูนี่ ดอกแข็งงามๆ เลยเนาะ
นี่แน่
มันเด็กจีนสาวจันแรม
ใช่ๆ
ไปนั่นจีนง่าย
ให้เพิ่นใหญ่ซะ
แต่ว่าตรงขึ้นดี
ให้เพิ่นใหญ่
สีแดงนี่ เอ้า
มันสุกแล้วบ่ สุกแล้ว
ครับ สุกแล้ว แดงนี่ครึ่งล่ะ นั่น จีน้อย
เอา จีน้อยได้ นี่แน่
โอ้โห โอ้ นี่
นี่
โอ้ เอาเป็นแถวดีเลยเนาะ นั่น
มีจักดอก
ดอกเดียว
แทนแทนแทน โอ้ย
โอ้ย เอาไปได้จังบ่ล่ะ แตกซะเนาะ บ่แตก พี่น้องเบิ่ง
สีชมพูอองตองพี่น้อง
แดงจริง
พี่น้อง
เห็ดหน้าเขียว
เห็ดหน้าเขียวพี่
เห็ดหน้าแลพร้อม
ป๊าด ขาแม่
โอ้ย ปวกสั่น <laughs> ปวกสั่นหัว ใส่สาวจันแรม
เป็นหนึ่งเด้อพี่น้อง คันบานๆ นะสิ เห็ดระโงกเหลืองบานค่ะพี่น้อง เพิ่นจูบเพิ่นอยู่เพิ่น
อยู่ห่างกันเด้อสาวจันแรม โอ้โห จูบอย่างงามๆ เลยพี่น้อง
อุ้ย
เนี่ย
เขี่ยขี้ดินใส่เพิ่น ดอกบักงาม
นั่น นั่น เก็บดอกแล้วนี่นั่น
อันนี้จุ่มเลยบ่ โอ้ย สอง
เฮ้ย ไปว่าเพิ่นมีจุ่
ว้าว
อุ้ย
บ่อุ้ย
มีแต่ขาสีชมพูเด้อพี่น้อง ขาแข็งดอกแข็ง ดึกใส่หินก็ไม่แตก
แตกมาก
เนี่ยเนาะ เพิ่นแข็งนั่นพี่น้อง ขาสีชมพูนี่เพิ่นสิดอกแข็งหนาเนาะ
ดอกแข็งจ้ะ
แมงก็บ่ค่อยเจาะ
นี่ จุ่มบักงาม
แดงอีกแล้ว
อึ๊บ บ่ได้ดอก คาหิน
โอ้ย พี่น้องบ่เห็นนำจ่อย สาวจันแรมบัง
เอาคาหิน
เบิ่งพี่ดอกพี่ พี่น้อง สาวจันแรมมักบัง อย่ามาบังพี่น้องเด้อ
เห็นบ่พี่น้อง
เห็น สาวจันแรมบ่บังพี่น้องก็เห็นแล้ว
นี่เลย
เฮ้ย มันเป็น
นี่แหละ
เฮ้ย นี่
นี่ เอาบ่เห็นบ่
บ่เห็นแล้ว โอ้ย พี่น้อง เอาออกเป็นจังซี่ ออกเป็น
งามเนาะ
หาพี่
มาได้
เอาเกิบ
เอาเหี่ย เกิบกะเหี่ย
ฟ้าวหลายเกิบเหี่ยพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ใส่เกิบซุปมาพี่น้อง
ดอยต่ำเนาะ
ครับ ใส่เกิบอีแทะมา นี่ นี่
นี่บ่
นี่ เอาเลยฮีเตอร์ มา มา ตามแล้วมา
ใส่ละ
นี่ นี่
เกิบก็บ่ใส่เด้พี่น้อง บ่าวต้นนั่น
เกิบเหี่ย
เกิบเหี่ย
โอ้ย
ฟ้าวหลาย
หมู่ไปหมู่มาเหยียบเห็ดเจ้าของนี่
ไอ้โม่แน่
โอ้ย นี่พี่น้อง
ที่บ้านก็บ่บานนี่พี่น้อง
<laughs> บานน้อยเด้อพี่น้อง เฮ้ย มันสิมีจักบาน ไปถามบานบ่มีแล้ว
แต่ละว่าต้นขาเพิ่นนะ
โอ้ มันจะขายาว
ป๊าด ขายาว จิ้มออกก่อนพี่น้อง
ป๊าด เอาขาเพิ่นแหม มันขาบ่น่ะ
ขา
ขาบ่ ว่านเห็ด
ขาเห็ดนะพี่น้อง อู้ เสียละ อู้ พี่น้องอยู่ เอิ้น ย่านเพิ่นหัก อู้ บักหิน
โอ้ โอ้ พูน อยู่นี่บักหินดิ
จิ้มดินอยู่
เพิ่นแปดออกจากบักหินพี่น้อง ดอกเห็ด
บอกไปแต่อยากหัวแถบแปดนะพี่น้อง ภาษาอีหยังแปด
ครับพี่น้อง อีกหนึ่งดอก ผู้ใดปาดขาสาวจันแรม
พระเจ้า
แต่มื้อวานคือมื้อนี้
มื้อนี้
ห่วย เพิ่นคือจ่งไว้ให้เฮาดีแท้พี่น้อง
จ่งให้เนาะ แบ่งกัน
แบ่งกันผู้ละดอกตัว เฮ้ย สาวจันแรม เพิ่นว่าแบ่งกันเฮาเลยเราได้หลายสองดอก
มันดี อันนี้
เออ นี่สอง
เบิ่งอีกกันนะบางคน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันบ่ได้เรื่องแล้ว เฮาได้หลายกว่า
โอ้ย ฝนจังได๋ล่ะ
จ้ะ มาอีกแล้วพี่น้อง
บ่ได้เอาเสื้อกันฝนมาเด้ ก่อแดง
โอ้ย นกยูง
วันนี้จะไปหาก่อแดงต่อ
จะไปหาก่อแดง
เก็บนกยูงแล้วเนาะ อุ้ย ดอกงาม
งามบ่ เป็นตาหวาน
เต็มเลยพี่น้อง งามคักเนาะมื้อนี้ โอ้ย กำลังสิย่างหนีพี่น้อง โอ้ย
สอง
สาม
สาม พุ่นเด้
เอ๊ะ
อันนั้นให้งาม เดี๋ยวไปนี่
โอ้ย ใบไม้ใบเดียวก็บ่เห็นพี่น้อง
บ่เห็น <laughs> เกือบเป็นย่างหนีเนาะว่าซั่น
ไปทางนี้ โอ้ย สองตัวนี้ เอาใบไม้ออกมาครับ น้องบ่เห็น
ขาต่ำ
ขาต่ำเนาะ บุ้ย ทำไมแตกมาก
งามคักเนาะ แตก
นี่ดอกอีกสองดอก โอ้โห เป็นอยู่ฮากไม้บ่ท่านจ้ะ โอ้ บ่แม่น
ตัว
ขอนไม้ ส่องดีๆ ส่องดีๆ เฮ้ย
นะ พุ่น
เฮ้ย นี่ เอาอย่างนี้ จะบอกงามๆ เอา จะแดง จัดการเพิ่นพี่ โอ้ ผู้นี้ ผู้นี้ โอ้ อันเดียว เอาพี่ขอ โอ้ย ตายจนแล้ว เป็นงามบ่ได้เด้อพี่น้อง นั่นฝนไล่อีกละ เอาอีกแล้ว พาดเบิ่งยากแท้เนาะ ทางนั้นเนาะ ต้องมาพีตาเบิ่งหมดเลยพี่น้อง
ขาคือต่ำเนาะ ต่ำ
<laughs> อาจารย์บ่เห็น ขามันต่ำ ดอกกะสีบ่แดงปานใด
แม่น ฝนเริ่มรินแล้ว เพิ่นสิกลับมาสีแดงแล้ว รินจะตก <laughs> บ่ได้เอาเสื้อกันฝนมาดิ
รินได้แต่อย่าตก โอ้ นี่บ่เห็น
หึ ก็ในป่านี่
ในป่าอยู่เนาะ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นอยู่ <laughs> ตอบเองก็ได้ พี่น้องบ่ตอบ
ป๊าด ขา
ดังปึ๊ด ไปไปเนี่ย
นี่เนี่ยข้างหลัง
เอา โอ้ย อีกสอง
เอาบ่เห็นบ่
บ่เห็นแล้ว
มันสิป้อนใส่บ่เนาะพี่น้อง
นี่บ่ สองดอกนี่บ่
โอ้ย ป๊าดขา สะออนตะขาเพิ่นนี่ล่ะ
อื้อหือ เฮาก็คือบ่ตัดเอาตะขา สาวจันแหลม
พี่น้องเบิ่งนี่ ขาเพิ่นเลิกปานใด
สาวจันแหลมสะออนขาเนาะ เอาตะขาดอกไว้บ่ <laughs> เอาเลยผมซื้อเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อารมณ์ดีเห็นเห็ดหลาย <laughs> นี่ โอ้ย
สอง
สองบ่ สอง ดอกเดียว ดอกเดียวสอง
สองบาน
สอง โอ้ย โอ้ โอ้
โอ้ แล้วก็ย้านเพิ่นหัก อื้อหือ จะละครั้ง สองบาน เออ มาแตกคักแท้
เนี่ย อันนี้ก็บาดคนไวๆ เลยพี่น้อง บาดมือ บ่แม่นบาดคน
โอ้ นั่นดิ
เฮ้ย
แต่แบบว่า
เออ โอ้ นี่
นี่
นั่น ดอกงามนี่
ดอกงาม แต่ว่าอันนี้จะสีได้บ่ได้เนาะ
ได้บ่
เหี่ยว
เหี่ยวดอกนั่นดิ เอาเนี่ย
เหี่ยว นี่ นี่ นี่จุ่มอยู่นี่
เอานี่ก่อน เบิ่งนี่ให้แน่
ได้บ่ จับเบิ่งนี่
ได้อยู่
แข็งบ่
เหนียว บ่าวต้นเอาเห็ดอันนี้มาติดมือมาแต่ยามใดบ่พี่น้อง นี่ จีน้อย มาแม่
ใส่กระตา
ดูว่า โอ้ย
งามเนาะ
โอ้ย พี่น้อง สาวจันแรมสุยเพิ่นว่างั้นนี่
บ่สุยดอก <laughs> บ่เห็นเนาะ
ก็บ่เบิ่งคักบ่เบิ่งนี่
ข้าเมาอยู่ ฝน พี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่
ได้ยินแล้วพี่น้อง สิฮ่ำอยู่เด้นี่ สาวจันแรม
เปียกแท้ๆ เราบ่ได้เอาอันฮอดเสื้อกันฝนมา
เขาจะได้ฟ้าวแล้วนี่
ไป
นั่น พี่น้องเบิ่ง
เรียงกันเลย ป๊าดโธ่ อุ้ย จุ่ม
งามมาก
สาวจันแรมไปเก็บนี่มาเต็ม
โอ้ย สาวแรมเก็บเห็ดเครื่องมา
เต็มเลย
เป็นไงสาวจันแรม
มาค่ะ ม่วน ทั้งม่วนทั้งเมื่อยค่ะพี่น้อง
เอ้า
ฟ้าน้ำฝน
ครับ มื้อนี้สาวจันแรมพาพี่พาน้องเบิ่งผลงาน <laughs> โอ้ย ได้ใส่ฮอดตองพี่น้อง มื้อนี้ล้นตาเลยเนาะสาวจันแรมเนาะ
เห็ดดินเห็ดอันนี้นำเลย ล้นตาเด้อพี่น้อง
ทั้งม่วนทั้งมัน หมาน
ทั้งมัน
ทั้งมัน
ไป
สิเว้าผสมกัน เอาจังใดต้นตะลุยกับสาวจันแรมสิได้พาพี่พาน้องเซามีแฮงก่อนเนาะ
พี่น้องค่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง ทางลง เอ้า สาวจันแรม เห็ดอีหยัง
จ้ะ
เอาเห็ดระโงกสาวไหม มาพี่ โอ้ย กำลังสิลา กำลังสิพาพี่พาน้องลงทางนี้พี่น้อง
ไข่บักแม่
โอ้ย นั่น
เห็ดระโงกขาว
นั่นพี่น้อง หมานก่อนสิลงก็ได้ เอ้า
หมานอีกอยู่ ลงแล้วยังหมานอยู่
จังใดต้นตะลุยกับสาวจันแรมพาพี่พาน้องเซามีแฮงกลับบ้านก่อนเด้อ ครับผม ถ้าพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ลงเมือก่อนเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไป ไป เจ